ข้อมูลตัวละครชิโรโน่ผู้น้ำแข็งชื่อดังโยเซตัวมีมที่แข็งแกร่งที่สุดในแดนตะวันออก สวัสดีอีกครั้งครับท่านผู้ชมที่น่ารักทั้งหลายเรมิเดสเจอกันอีกแล้วนะครับกับคอนเทนต์ตัวละครใน part ที่ แปด นั่นเอง ซึ่งในวันนี้เรามาพบกับโยเซที่แข็งแกร่งที่สุดในแดนตะวันออกชิโรโน่นั่นเองครับจากผลโหวตที่ผมตั้งไปในชุมชนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะขอบคุณที่สละเวลามาโหวตกันนะครับผมทำให้แล้วนะ จะเป็นตัวไหนต่อไปท่านผู้ชมสามารถติดตามโหวตได้ในชุมชนช่องนะครับ อันนี้วันไหนไม่รู้แต่นอกเรื่องมาซะนานเรามาเริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นของน้องกันครับชิโรโน่หรือภูตน้ำแข็งที่เรารู้จักกัน เธอคือ fairy ที่มักอาศัยอยู่ในอีกลูที่ตั้งอยู่ใกล้กับ Misty Lake ครับ โดยชิโรโน่เป็นที่รู้จักกันในฐานะผู้ที่ชอบเล่นไปเรื่อยอย่างการแช่แข็งวัตถุต่างๆ หรือแม้กระทั่งกบแถวนั้นเล่น แถมเธอยังมี mindset ที่ว่าตนเองนั้นแข็งแกร่งกว่าคนอื่นๆ ซึ่งเธอก็แข็งแกร่งจริงๆ ถ้าหากเทียบกับ fairy ตนอื่นๆนะนะ การปรากฏตัวครั้งแรกของน้องคือใน stage ที่ สอง ของภาค หก ครับ อย่าง Embodiment of Scarlet Devil และปรากฏตัวอีกทีก็กลายเป็นตัวละครที่เล่นได้ไปซะแล้วในภาคที่ เก้า อย่าง Phantasmagoria of Flower Views พ่วงได้บทเด่นในภาค Touhou ฮิโซเทนโซคุ และ Hidden Star in Four Seasons อีกต่างหาก ซึ่งอายุของเธอถูกคาดไว้น่าจะประมาณ แปดสิบ ปี และไม่สามารถตายจากการสิ้นอายุขัยได้ เธอเป็นผู้ที่ไร้เดียงสา มีความมั่นใจในตัวเอง ทว่าในใจลึกๆน้องอาจจะมีปมด้อยอยู่ก็ได้ ในคู่มือเกมชิโรโน่ถูกระบุไว้ว่าเป็นเลข เก้า จุดตามด้วยคำว่า Baka แบบที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยซึ่งแปลได้ง่ายๆว่าเลข เก้า จุดคนโง่นั่นเอง นี่ก็อาจจะเป็นที่มาของมีมน้องที่ชอบปรากฏตัวพร้อมกับเลขเก้ากลมๆคู่ใจนี้ก็ได้นะ ว่าไปนั่น โดยด้วยความมั่นใจที่ว่าตนเองนั้นเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของน้องก็มักจะทำให้เธอทำเรื่องไม่เป็นเรื่องอยู่บ่อยครั้งครับ เช่นครั้งตอนภาค สิบหก ชิโรโน่ได้รับพลังจากโอกินะมาตาระมา ซึ่งโอกินะก็เตือนถึงพลังที่ชิโรโน่ได้ไปว่ามันมากเกินกว่าร่างกายภูตตัวน้อยๆอย่างเจ้าจะรับไหวนะ ซึ่งชิโรโน่ก็ไม่ฟังครับ และยังยืนกรานอีกว่าพลังนี้มันเกิดมาเพื่อเธอเท่านั้นยังไงล่ะมึนขนาดที่โอกินะเองยังสงสัยเลยนะว่ามันแกล้งโง่ปะวะกันเลยทีเดียว อย่างครับประเด็นนี้ยังไม่จบ ซึ่งในมังงะซันเกสุเซ Visionary Fairy Sunshine ชิโรโน่ได้เผชิญหน้ากับโอกินะและ fairy ตนอื่นๆ ซึ่งชิโรโน่ของเราก็เหนือกว่า fairy ตนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดจริงๆนั่นแหละ โดยที่เข้าสู้เพราะว่าชิโรโน่ต้องการจะทำให้เหล่า fairy พวกนี้ตาสว่างจากการหลอกลวงของโอกินะครับ ถึงขนาดทำให้คาวพีชยังแอบสงสัยเลยว่าเอ้ยมันโง่จริงๆเปล่าวะเนี่ยกันเลยทีเดียวโถลูก แต่ถึงน้องจะเป็นตัวละครอย่างที่ว่าไปอยู่บ่อยๆ น้องก็ยังมีความฉลาดอยู่บ้างครับ เช่นในภาค Great Fairy Wars น้องรู้เรื่องการอ่านตัวเลข นับเลข รวมถึงยังรู้เรื่องการปัดเศษและเศษส่วนอีกด้วย แถมด้วยเหตุการณ์ในภาคที่ เก้า ชิโรโน่ยังแสดงให้เราเห็นถึงสัญชาตญาณในการรับรู้ถึงอันตรายเมื่อต้องเผชิญหน้ากับยูกะ นอกจากนี้ตัวยมบาลอิกิชิกิยังเคยเตือนน้องด้วยว่าความเป็นนิรันดร์ไม่มีอยู่จริง แม้แต่ในหมู่ภูตก็เหมือนกันทำให้น้องภูตน้ำแข็งเราถึงกับนั่งคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างจริงจังเกี่ยวกับความตายของตัวเอง แถมยังคิดถึงเรื่องความเป็นไปได้ที่ตัวเองจะตกนรก น้องนั่งเครียดถึงขนาดจนกระทั่งอายะชเมมารุถึงขั้นต้องมานั่งกล่อมให้น้องกลับมาใช้ชีวิตในแบบของตัวเองดังเดิมกันเลยทีเดียว มันแสดงให้เห็นเลยนะว่าน้องก็ยังมีความคิดอยู่บ้างไม่ใช่บ้าไปวันๆเสมอไป ต่อกันที่เรื่องความสามารถของภูตน้ำแข็งตัวนี้กัน ซึ่งแน่นอนครับว่าน้องสามารถควบคุมความเย็นได้ เป็นความสามารถที่ทำให้ตัวชิโร่สามารถควบคุมความเย็นจนแช่แข็งน้ำได้ รวมถึงควบคุมสภาพอากาศโดยรอบให้เย็นขึ้น แม้ว่าจะเป็นหน้าร้อนก็ตาม คือมันจะไม่เหมือนของเลตตี้เนาะ อันนั้นมันเป็นการส่งเสริมความเย็นของสภาพแวดล้อมที่มีอยู่แล้ว แต่ว่าของชิโร่คือไม่สนเลยครับ คุมได้เลย แต่ผมก็มองว่ามันไม่น่าจะแข็งแกร่งถึงขนาดของเลตตี้นะ แต่มันก็ประยุกต์ใช้ได้หลากหลายกว่าจริงๆนั่นแหละซึ่งในการต่อสู้ชิโร่จะใช้แท่งน้ำแข็งหรือก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ แม้กระทั่งอาวุธที่สร้างจากน้ำแข็งได้ เช่นดาบเป็นต้น แถมยังประยุกต์ใช้ในการแช่แข็งตัวคู่ต่อสู้และดามาคุที่เข้ามาโจมตีได้อีกด้วย แต่ถึงจะแช่แข็งดามาคุได้แต่น้องแช่เลเซอร์ไม่ได้นะเออ <laughs> เกือบจะเท่แล้วเชียว โดยที่หลักการในการควบคุมความเย็นของน้อง ซึ่งก็ได้เลเซนคาดเดาไว้ในภาค สิบสองจุดสาม ว่า การที่น้องใช้ความเย็นน้องจะรู้สึกอบอุ่นภายใน นั่นก็หมายความว่าน้องเปลี่ยนความร้อนจากสภาพอากาศภายนอกให้กลายเป็นความเย็นนั่นเอง ต่อกันด้วยเรื่องการดีไซน์ของน้องกันครับ เริ่มด้วยชื่อของน้องครับอย่าง Cirno หรือชิโรโนะซึ่งชื่อนี้ได้มายังไงปัจจุบันยังไม่ทราบที่มาครับ ได้แต่เพียงคาดเดาว่ามาจากการออกเสียงจากคำว่า chill ในภาษาอังกฤษ ซึ่งมีความหมายว่าเย็นหรือหนาว โดยที่มันก็คือคำว่าชิรุในภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งในมังงะซันเกสึเซ Eastern and Little Nature Deity ชื่อของน้องก็ปรากฏออกมาเป็นชิลโน่ก็น่าจะเป็นการสนับสนุนทฤษฎีที่ผมกล่าวไปเรื่องชื่อของน้องได้ชัดเจนพอสมควรนะ ว่ามันน่าจะมาจากคำว่าชิลจริงๆนั่นแหละ ในภาคที่ หก ภาค เจ็ด และภาค สิบสี่ ชิโน่จะมีดวงตารวมถึงผมเป็นสีน้ำเงินอมเขียว น้องสวมริบบิ้นสีฟ้าไม่กระแดง ใส่เสื้อเบล่าสีชมพูอ่อนและชุดจัมเปอร์สีฟ้า พร้อมด้วยถุงเท้าสีขาวและปีกน้ำแข็งคู่ใจ ส่วนในภาค เก้า และภาค สิบสองจุดสาม ริบบิ้นของน้องจะเป็นสีเขียวแทนนะ ซึ่งใน Great Fairy Wars ที่ถูกวาดโดยมาโคโตะฮิราสกะ ตัวโบของน้องจะกลับมาเป็นสีฟ้าดังเดิมครับ ใส่เสื้อสีขาวและมีคิ้วที่ใหญ่ขึ้นแทน ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ถูกกล่าวว่ามันคือดีไซน์ที่เรียบง่ายที่สุดของคุณซุนแล้วล่ะ พวกใน skin ออฟฟิศในภาคที่ เก้า น้องจะมีลักษณะคล้ายๆเดิม จะเปลี่ยนก็แค่สีโบที่จะเข้มกว่า เสื้อเบล่าของน้องก็จะเป็นสีม่วงอ่อน และตามด้วยชุดหลักสีม่วงครับ ซึ่งในการปรากฏตัวของน้องในภาค สิบหก น้องจะมีผิวสีแทน มีเถาวัลย์และดอกไม้พันรอบร่างกาย รวมถึงมีริบบิ้นที่ติดดอกทานตะวันอยู่รอบคอของน้องอีกด้วย ในการดีไซน์ครั้งนี้เป็นการอ้างอิงถึงตัวละครแทนซากุระจากซีรีส์ Marvel versus. Capcom ซึ่งเป็นการอ้างอิงถึงตัวละคร Evil Ryu โดยที่ดอกทานตะวันบนหน้าอกของน้องก็อาจจะเป็นการอ้างอิงถึงรูบนหน้าอกของ Evil Ryu ก็เป็นได้นะ ส่วนในเวอร์ชัน Trial Plus ของภาค เจ็ด น้องปรากฏตัวพร้อมกับโบสีขาวรอบเอวครับ ซึ่งต่อมาก็ไม่ได้ถูกใช้แต่อย่างใดครับ เหมือนกับถุงมือของเรมูนั่นแหละ มาด้วยหัวข้อต่อไปครับกับการปรากฏตัวของน้องกัน ซึ่งก่อนจะไปต่อผมขอเสริมหน่อยนะครับ คือหากตัวละครที่ผู้เล่นเลือกเป็นตัวละครหลักที่แตกต่างกัน สถานการณ์และบทพูดมันก็จะต่างกันออกไปด้วยเช่นกัน สถานการณ์แต่ละภาคของในคลิปนี้คือเลือกชิโรโน่เป็นตัวเอกหลักนะครับ เข้าใจตรงกันแล้วนะ เริ่มที่ภาค หก ภาคแรกที่น้องโผล่ออกมาครับ อย่าง Embodiment of Scarlet Devil น้องโผล่มาในฐานะบอส stage ที่ สอง โดยน้องจะโจมตีตัวเอกที่กำลังผ่านไปยังคฤหาสน์มารแดงครับ ซึ่งน้องโจมตีเพราะสัญชาตญาณมันบอกมา โดยที่แน่นอนครับว่าน้องโดนส้วนตีนประทับตาไปตามระเบียบ ต่อด้วยซากุระบานสะพรั่งไร้ที่ติภาคเจ็ดครับ น้องโผล่มาเป็น mid boss ใน stage แรกและสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายซึ่งรอบนี้ชิโร่โจมตีเหล่าตัวเอกเพราะว่าน้องแค่อยู่ที่นั่นพอดีแม่น้องมันน่าโดนตีนสมใจจริงๆนั่นแหละนะ ต่อที่ภาพมายาแห่งทัศนียบุปผา ในภาคนี้ตัวชิโร่น้องเดินไปมาอย่างไร้จุดหมายโดยไม่สนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อยครับ จากการสนทนาในภาคนี้น้องแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าน้องมีความคิดที่ไม่ต่างจากเด็กตัวน้อยๆเราจึงไม่แปลกใจครับว่าทำไมน้องถึงไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ ซึ่งน้องก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรเลยครับ นอกจากเล่นสนุกเท่านั้น ต่อด้วยภาค สิบสี่ ครับสองบุคลิกสัมพันธ์ ภาคนี้บทของน้องเหมือนกับภาค เจ็ด เลยครับ คือปรากฏตัวออกมาเป็น mid boss ใน stage ที่ หนึ่ง จะมีเพิ่มเติมก็แค่เรื่องน้องได้รับการออกแบบ sprite ใหม่เพื่อให้ดูเข้ากับคอนเซปต์สไตล์ art ของ Touhou ในยุคปัจจุบันให้มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งการนำไปใช้ต่อในภาค สิบสี่จุดสาม อีกด้วย ต่อกันที่ภาค สิบหก ครับ อย่าง Hidden Star in Four Season ในภาคนี้ชิโร่ปรากฏตัวออกมาเป็นหนึ่งในตัวละครที่เล่นได้ แถมมาพร้อมกับ skin สีแทนสุดเฟี้ยวที่โดดเด่นไม่แพ้ใคร แถมน้องยังได้รับพลังจากการสุ่มให้ของโอกินะมาตาระอีกต่างหากนะ โดยเหตุนี้ทำให้น้องยังคงแข็งแกร่งเช่นเดิม แม้จะเป็นในฤดูร้อนก็ตาม ตรงจุดนี้ทำให้น้องหลงระเริงไปกับพลังที่ได้มา และพยายามที่จะพิชิตเกนโซเคียวและกลายมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ซะเอง น้องได้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาเรื่อยๆ จนได้ไปสู่แดนแห่งประตูหลัง และได้พบกับโอกินะในที่สุด โดยที่โอกินะก็ได้อธิบายให้ชิโร่ฟังว่า ผิวแทนของเธอมันเป็นผลมาจากพลังที่ล้นเหลือจากการอาละวาดของน้อง ที่มันเริ่มแพร่กระจายไปทั่วร่างของชิโร่หากน้องยังยืนหยัดที่จะต่อสู้ไปเรื่อยๆ น้องก็จะไม่สามารถควบคุมตนเองได้อีกนานเลย โอกินะจึงแนะนำให้ชิโร่หยุดคลั่งก่อน เดี๋ยวขาดของจะลงแดงจะไม่ได้บ้าอีกยาวนะ ต่อด้วยบทของน้องในภาคเสริมกันครับ เริ่มที่ภาค เก้าจุดห้า โทโฮโบกาโชถ่ายกระสุน ในภาคนี้อายะได้เจอเข้ากับผู้น้ำแข็งชื่อดังของเราใน stage ที่ สอง และได้ถ่ายรูปดามาคุของน้องครับ มีแค่นี้แหละ ต่อที่โทโฮฮิโซเทนโซคุภาค สิบสองจุดสาม ครับจิโร่ออกเดินทางโดยที่คิดว่าตนนั้นเห็นไดดาราบอจิ ระหว่างที่กำลังจะเริ่มออกเดินทาง น้องกลับถูกซานาเอะถามเกี่ยวกับวัตถุรูปร่างคล้ายมนุษย์ขนาดยักษ์ซะก่อน ซึ่งชิโร่ของเราก็ดันตอบปฏิเสธไปเชิงๆว่า ฉันก็ไม่ได้เห็นไดดาราบอจิที่ไหนนะ ซึ่งการตอบแบบนี้มันยิ่งทำให้ซานาเอะสงสัยในตัวชิโร่เข้าไปอีก และตีกันในที่สุด โดยที่ในเวลาต่อมาน้องก็ได้เดินทางผ่านคฤหาสน์มารแดง และได้ยินเหมยหลิงพึมพำเกี่ยวกับไทซุยซิงหยุนเข้า ที่แรกน้องก็สนใจในไทซุยซิงหยุนแหละ แต่ก็กลับมาสนใจไดดาราบอจิเช่นเดิม พร้อมเดินทางต่อหลังจากที่เอาชนะเหมยหลิงลงได้ พอน้องมาถึงปากทางเข้าสู่ทางน้ำพุร้อนใต้ดิน ชิโร่ก็ได้พบกับมาริสะครับ ซึ่งน้องก็ได้บอกมาริสะไปว่าไดดาราบอจินั้นอยู่ใต้ดิน ซึ่งตรงจุดนี้ชิโร่มันขี่โม่นะครับ โกหกโจรซะด้วยนะ ชิโร่ของเราก็ได้เจอเข้ากับโอซุโฮเรโอจิโอคุรุมาขวางไว้ซะก่อน ซึ่งโอคุรุก็พยายามที่จะกำจัดสิ่งแปลกปลอมทิ้งไป แต่ชิโรโน่ของเราก็สามารถหนีรอดจากการโดนเผาตายมาได้เฉียด เอ้ย อันนั้นเฉียบนานมุกไม่หาอีกกู โดยที่หลังจากน้องหนีมาได้ก็จังเข้ากับมาริสาอีกครั้ง น้องได้เล่าให้มาริสาฟังเกี่ยวกับโยคายักษ์ในป่าเวทมนต์ซึ่งรอบนี้ผมไม่รู้ว่ามันโม้อีกไหมนะจนกระทั่งน้องก็เจอเข้ากับอลิสมากระทรอยต่อครับ เมื่อชิโรโน่เล่าเรื่องราวของไดดาราบอจิให้อลิสฟัง อลิสก็ได้รู้ทันทีครับว่าชิโรโน่กำลังพูดถึงตุ๊กตาโกลแอดของเธอ อลิสจึงปล่อยให้ชิโรโน่ต่อสู้กับตุ๊กตาโกลแอดของเธอครับ ต่อด้วยภาค สิบสองจุดแปด ครับ อย่าง Great Fairy Wars ชิโรโน่คือตัวเอกและเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวที่เล่นได้ในภาคนี้ครับ หลังจากเนื้อเรื่องใน Strength and Bright Nature Deity เล่ม สอง ฉบับพิเศษ หลังจากที่สามสหายแก๊งสามชา fairy แห่งแสงทำลายบ้านของชิโรโน่ลง น้องก็ได้ออกเดินทางเพื่อแก้แค้นครับ โอ้ยกูแค้นเอียกูแค้นเอียหลังจากฝ่าฟัน fairy ตนอื่นๆในที่สุดชิโรโน่เราก็ได้เผชิญหน้ากับสามสหายจนได้ แม้ว่าแก๊งสามชาจะมีถึงสามตนชิโรโน่เราก็ไม่หวั่นครับ เข้าสู้กันสู้กันอย่างเมามันจนได้รับชัยชนะเหนือทั้งสามไปโดยที่สุดท้ายทั้งสี่ก็ตกลงเป็นเพื่อนกันในที่สุดครับ Friendship is magic ซึ่งใน Extra Stage ของภาคนี้ชิโรโน่ได้เข้าสู้กับโยไคตนหนึ่งเพื่อพิสูจน์ว่าน้องนั้นแข็งแกร่งที่สุดครับน่าวินกันเลยทีเดียวเชียว โดยที่น้องนั้นได้ผ่าน fairy ที่แข็งแกร่งอีกตนหนึ่งไปจนเจอกับมาริสาเข้าครับ โดยความที่มาริสาไม่อยากยอมแพ้ง่ายๆ เธอจึงตัดสินใจเล่นกับน้องด้วยการใช้เลเซอร์ที่ไม่อันตรายแทนครับนานมาริสายังไม่เอาจริง ซึ่งหลังจากการต่อสู้อันดูเดือดดูเหมือนว่าชิโร่จะพ่ายแพ้ให้กับมาริสาไปโดยที่มาริสาเองก็แปลกใจที่น้องสามารถต่อสู้ได้ดีเกินคาด แต่อย่างไรก็ตามครับมาริสากล่าวว่าเธอลดการป้องกันลงเล็กน้อยพอหลังจากจบศึกทั้งสองก็แยกย้ายกันครับ ต่อที่ภาค สิบสามจุดห้า ครับงานเต้นรำสวมหน้ากากที่ไร้ซึ่งความหวัง น้องปรากฏตัวเป็นตัวละครในฉากหลังในด่าน House of Dream Great Mausoleum และโยไคทานุกิ Forest น้องลอยอยู่ในฉากหลังและมีท่าทีตกใจบ้างเป็นระยะระยะครับ ตามด้วย Impossible Spell Card ภาค สิบสี่จุดสาม ชิโรโน่ในภาคนี้คือหนึ่งในโยไคที่พยายามจะจับเซจาคิจิน ซึ่งเราก็ไม่รู้แน่ชัดครับว่าน้องได้ข่าวสารมาจากไหน คาดว่าน่าจะเป็นการได้ยินมาไม่ก็เห็นป้ายประกาศละมั้งนะพอใหม่ครับกับภาค สิบแปดจุดห้า หนึ่งร้อย Black Market น้องปรากฏตัวในฐานะหนึ่งในบอส stage ที่สองครับ มีแค่นี้แหละ ต่อกันที่บทของน้องในมังงะกันครับ เริ่มต้นโดยเล่ม Bohemian Archive in Japanese Red เล่มนี้ชิโน่ของเราถูกคางคกยักษ์เขมือบเข้าให้ครับ เวลาต่อมาเมื่ออายะสัมภาษณ์น้องเพื่อตีพิมพ์ น้องก็พยายามให้อายะเล่าเรื่องที่แตกต่างออกไปครับ กลัวจะเสียหน้าแหละมั้ง ซึ่งอายะก็ปฏิเสธครับรุ่นนี้น่าจะเอาจริงไม่พูดเล่นนะนะ ต่อด้วย Touhou ซันเกสุเซครับ ชิโน่ปรากฏตัวขึ้นเป็นระยะระยะเพื่อร่วมผจญภัยตามกวนตีนคนในเกโซเคียวกับสามสหายแก๊งสามชา ซึ่งใน Visionary Fairy Sunshine น้องก็ปรากฏตัวออกมาบ่อยๆนะ เช่นในวันฤดูร้อนที่อากาศอบอ้าว น้องถูกแก๊งสามชาหลอกให้แช่น้ำเย็นเพื่อช่วยสามสหายในการทำน้ำแข็งใส สร้างสรรค์ดีนะจะว่าไป อีกทั้งน้องยังได้ทำความรู้จักกับคาวพีซอีกด้วย โดยที่เหตุการณ์ของภาค สิบหก น้องก็ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการต้านทานความร้อนของฤดูร้อนได้อย่างน่าทึ่ง เธอไม่สะทกสะท้านกับไอแดดเลยแม้แต่น้อย แถมยังเชื้อเชิญสามสหายให้มาเล่นด้วยกันในสวนแห่งแสงอาทิตย์อีกด้วย สรุปคือระหว่างที่น้องได้พลังจากโอกินะมาคือไม่กลัวร้อนเลยแม้แต่นิดเดียวล่ะ ว่าไปนั่น ก็ไอ้น้องได้เล่นน้อย โดยที่ในตอนคืนพลังของเธอค่อยๆอ่อนแอลงตามธรรมชาติของภูตน้ำแข็งเกิดแง่และตากแดดซะทั้งวันขนาดนั้น และในท้ายที่สุดน้องก็หาที่พักได้ในป่ามายา Forest of Magic จนได้แหละนะ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งปี น้องก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมสามสหายที่ออกมารับมือกับเหตุการณ์เชอรี่หินครับ ตามด้วยเล่ม Whispered Oracle of Hakurei Shine ในเล่มนี้ชิโรโน่เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เรมูได้เขียนใบคำทำนายให้เพื่อเป็นการจบเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นครับ มีแค่นี้แหละ และแล้วเราก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายครับกับความสัมพันธ์ของตัวละคร เริ่มที่สามสหายแก๊งสามชาก่อนเลยละกัน สมาชิกทั้งสามต่างเป็นเพื่อนและศัตรูของชิโรโน่ครับ ซึ่งใน Wild and Horn Hermit ชิโรโน่ได้ปรากฏตัวพร้อมกับลูน่าชายเพื่อชมการทดลองฟิวชั่นความเย็นของศาลเจ้าโมริยะครับ Eternity Lava มีนัยสำคัญว่าชิโรโน่กับ Eternity นั้นรู้จักกันมาก่อนจะเกิดเหตุการณ์ในภาค สิบหก ซะอีก โดยที่ Eternity สังเกตเห็นผิวแทนของชิโรโน่ก่อนจะเข้าสู้เพื่อวัดกันครับว่าฤดูร้อนนี้จะเป็นของใครกันแน่ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยแต่ Eternity Lava ยังปรากฏตัวออกมาในฉากจบของตัวชิโรโน่ในภาคนี้อีกด้วย ไดโยเซ น้องปรากฏตัวครั้งแรกโดยการสันนิษฐานว่าน้องมีความเกี่ยวข้องกับชิโรโน่มาก่อน จากข้อมูลใน Strength and Bright Nature Deity ตอนที่ สิบสาม จะสังเกตได้ว่าทั้งสองกำลังเล่นซ่อนหากันอยู่ พอหลังจากที่ชิโรโน่ได้พบและพูดคุยกับสามสหาย fairy แห่งแสงแล้ว ดูเหมือนว่าชิโรโน่จะลืมไดโยเซไปโดยสิ้นเชิง อ้าว ไงงั้นฟ้า ต่อที่เลตตี้ไวร็อกครับ ไม่มีใครรู้แน่ชัดครับว่าความสามารถของทั้งคู่เป็นอะไรกันแน่ เพราะเลตตี้นางไม่ชัดเจนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะกูเอาอีกแหละด้วยความที่เลตตี้เธอดูเหมือนจะไม่ชอบใจที่เธอถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับน้องชิโรโน่ อารมณ์มันก็ประมาณก็สองตัวนี้มันเย็นๆแข็งๆเหมือนกันอะก็ไม่น่าต่างกันเท่าไหร่หรอกละมั้งนะ ซึ่งในมังงะ Bohemian Archive in Japanese Red ตัวเลตตี้นั้นก็เคยให้สัมภาษณ์กับอายาว่า ตัวเธอนั้นเหนือกว่าชิโรโน่ตั้งเยอะ ไม่เห็นจะเหมือนกันตรงไหน นอกจากนี้ในมังงะ Silent Sinner in Blue น้องยังได้มีโอกาสพูดคุยกับตัวเลตตี้อีกด้วย ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าทั้งสองพูดคุยเรื่องอะไรกันแน่ ต่อด้วยลูเมีย วิโก้ไนบัค และมิสเทียร้อยเล <laughs> ร้อยเล ร้อยเลอีครับ ทั้งสามปรากฏตัวด้วยกันบ่อยๆครับ และมันจะช่วยเหลือสามสหาย fairy แห่งแสงในการจัดงานอยู่บ่อยๆ ซึ่งก็มีโอกาสได้เจอกับชิริโน่บ้างทว่าเราก็ไม่รู้อีกเช่นเคยครับว่าชิริโน่เป็นเพื่อนกับทั้งสามหรือเปล่า หรือแค่บังเอิญไปอยู่ในที่เดียวกันเฉยๆกันแน่ พวกมาด้วยกับตัวเอกเรมุฮาคุเรครับ ตัวลูเล่ตกเป็นเป้าหมายในการเล่นตลกของชิริโน่และสามสหาย fairy แห่งแสงครับ ต่อมาน้องก็ได้ช่วยเหลือสามสหายในการสนับสนุนศาลเจ้าฮาคุเรเพื่อต่อต้านวัดเมลเรน ตามด้วยตัวสุดท้ายครับกับคางคกยักษ์ เป็นตัวเดียวกับที่กินชิโรโน่เข้าไปใน Bohemian Archive in Japanese Red ซึ่งสาเหตุที่จับน้องกินเพราะเนื่องจากชิโรโน่ไปแช่แข็งคางคกตัวอื่นๆครับกามตามสนองแล้วไง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับข้อมูลของชิโลโนโยเซที่แข็งแกร่งที่สุดในแดนตะวันออก เช่นเคยครับผมบอกว่าท่านผู้ชมจะพอใจกับคุณภาพผลงานของผมนะ และขอขอบคุณ Touhou วิกิสำหรับข้อมูลดีๆเช่นกัน ขอให้สนุกกับ Touhou Project และตัวละครที่คุณรักต่อไป อย่าลืมยิ้มในทุกๆวันละ สวัสดีครับ